ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามทางแฟนเพจด้วยนะครับใครที่เล่น Facebook นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ เนี่ย จัดส่งรถครับ นะคันแรกของปีเลยครับเนี่ยที่ได้ขายรถนะฮะ ขายรถเป็นคันนะครับทั้งรถบรรทุกแล้วก็รถบัสนะครับคันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้รถบัสมา สักคันเลยครับปีนี้นะ <laughs> โอ้ มีแต่ราคาแรงๆเลยช่วงนี้ครับ เนี่ย เป็นคันนี้เลยครับผมเดี๋ยวไปส่งที่ วังน้ำเปรี้ยวนะฮะ สะเซิงเซานะฮะ คันนี้ก็ขับมาจาก สระบุรีนะครับเป็นเครื่องเบนซ์นะครับ เฟืองท้ายเป็นเบนซ์เบรกน้ำ แล้วก็ ข้างหน้าจะเป็นเบรกแห้งนะครับนี่ฮะธนาวุฒิครับเป็นรถบัส12 เมตรนะครับ หัวหน้าสอนขับอยู่นะครับตอนนี้นะ ถึงตลาดแคร์แล้วครับผม ไป เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าท่านไหนนะครับ เดี๋ยวคอยชมครับผม ฮะ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้ว อำเภอวังน้ำเปรี้ยวครับ อยู่ใกล้ๆวัด วัดอะไรที่มีพระ
คุณมาถึงแล้ว
พี่พระคเนศนะครับ เนี่ยหัวหน้าสอนมาถึงก่อนครับ เดี๋ยวมาถามเฮียแกด้วยนะครับแกมา เอามาวิ่งอะไรนะครับ โอ้ สวัสดีครับป๋า <laughs> นะครับคู่มือ โอ้
<laughs>
มาวิ่งอะไรครับเนี่ย
วิ่ง รับ
ลงอะนักพัน
คนงานใกล้ๆ
ลง อยู่นี่เหรออ๋อพม่าเหรอ
ไม่ใช่อ่ะนี่คนไทยแต่ใกล้ๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะวิ่งรับพม่าอยู่ที่นู่น
ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าจะไปที่นู่นบอวินน่ะ
อ๋ออยู่บ่อเวียน
เออเห็นคนขับบอกเคย เอารถไปส่งเนี่ย
บ่อวิน
เออ
สองคัน
เออเนี่ย
เอาไปส่งให้ ตำรวจนายทหารนายตำรวจ
อ๋อ
ชื่อ
อะไรเนี่ยผู้พันอะไรเนี่ย
ครับ
เออ
ปุก
นั่นแหละลูกชายเขาก็ยังบอกไงเขาบอกเขาก็เห็นเขาก็เจอ
เหรอ ครับ <laughs> อยู่อู่นั่นเหรอ
เขาบอกว่า เอาไปส่งให้เนี่ยอยู่ที่เดียวเนี่ย
นั่นก็รอคู่มืออยู่คันนั้น
นะ
ก็รอคู่มืออยู่
นะ
ครับ ถ้าจอดนานมันจะได้แยกน้ำมันนะถ้าจอดเป็นอาทิตย์
นะ
ถ้าจอดเป็นอาทิตย์มันจะได้แยกน้ำมันเพราะมันไหลย้อนรถอ่ะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันไหลย้อนแล้วก็ตอนเช้าๆควันมันจะเยอะหน่อย <laughs> เครื่องเบนซ์ชอบเป็น
นี่ จะถามโชเฟอร์เนี่ยวิ่งมาเนี่ยน้ำมันเครื่องยุบขนาดไหนเติมขนาดไหน
โอ้ไม่ยุบหรอก
ฮะ
แต่น้ำมันเครื่องตั้งแต่ซื้อมายังไม่ยุบเลยวิ่งมาจากสระบุรีกาฬสินธุ์แล้วก็มา นี่น่ะไม่ยุบเครื่องดีเครื่องตัวนี้น่ะ
นะ
น่าถามเลย มันจะมีเรื่องตู้เลยล่ะตู้มันไม่สวยรถคันนี้กับ
ไอ้ ฮะ
ตู้มันไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็มีเครื่องหมายเลขมันไม่ตรงเท่านั้น
ไม่ไอ้ตรงนั้นตรงนั้นเรารั
นะ ครับ
บได้ตู้หมายถึงตัวถังเนี่ยไหม
แต่ เนี่ย ตัวถังเนี่ยมันดูไกลๆสวยอยู่แต่มันดูไกลๆมัน <laughs> เออ
ใช่ ดู ดูรีวิวมาเนี่ย
เออ
เราดูผ่านๆเฮ้ยสวย
ครับ อ่า
แต่ลูกชายบอก
คันนี้มัน
มันเขาเห็นชัด
เออ
นั่นน่ะ
อ่าครับ
มันผุ
อ่า มัน
มัน
คือเขาเก็บงานมาไงเขาซื้อมาปีที่แล้วเขาเก็บงาน
อ๋อ
เอาสีมาแต้มเอาตรงมันผุมันอะไรอ่ะมันก็เลยดูไกลๆดูสวย
ดูไกลสวย
ครับ
อืม ใช่ตรง
แต่เครื่องประหยัดน้ำมัน ตัวนี้
เบนซ์เราก็มีใช้อยู่
เบนซ์ 110ประหยัดน้ำมันตัวนี้
เพิ่งจะไม่เอามาจากชุมพร
โอ้
เร็วๆเนี่ย
ไม่พักเลยอ่ะ
นะ
ขึ้นเขาไม่พักเครื่องไม่ร้อนไม่อะไรเลยครับ
มาจากเขาน้ำหนาวนะครับตอนนี้
แล้วความร้อน
ขึ้นแค่นั้นแหละครับขึ้นแค่นั้นเลย
เออ เนี่ย
ขับก่อนขับมาเนี่ยขึ้นจอดพัก
เออมัน
คัน นี้ไม่จอดเลยครับอันนี้ขนาดเครื่องกลาง
ประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้
เราถามซะ มันจะได้ รู้
เครื่องเสียงก็ใช้งานได้นะเครื่องเสียงก็ใช้งานได้นะ
นะ
เสียงผมเปิดฟัง
นะเมื่อกี้
เปิดง่ายเล่นง่ายอยู่ ตัวนี้เล่นง่าย
ผู้โอนผู้รับโอนอ๋อนี่เจ้าของเดิม
ครับเพิ่งไปแจ้งนะป๋าถ้าป๋าเอาช่วง ธันวาน่ะไม่ขาดเลยไปต่อเลย
นะ
ไปต่อได้เลยทะเบียนไม่ได้แจ้งจอดเลยอันนี้ มันใกล้จะเสียภาษีก็เลยไปแจ้งจอดไว้
เอาแล้วแจ้งจอดนี่ทางนู้นแจ้งจอดหรือว่าเราแจ้งจอด
ผมเนี่ยแจ้งจอดผมฝากเขาไปแจ้งจอดในม.79ไว้แล้วนะ
อ๋อ คือทางนู้นจะไม่คนแจ้งเลย
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็ทำเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วนี่ทำให้มาอย่างละกี่ชุดไม่รู้
ครับให้หลายชุด ครับ
ให้มากี่ชุด
3-4 ชุดอ่ะ 3ชุด
เหรอ
เพราะว่าผมทำไว้เผื่อคุมเครื่องด้วยของผมทำอ่ะ
เออ อ๋อ
เนี่ยอย่างละ3ชุด
อ่า
เอ้ยเหลือ2ชุดมั้งเพราะว่าใบเนี่ยเอ้ยใบคุมเครื่อง
อ๋อ
ทำไว้ใบ
เออตัวเนี้ยส่วนมากแล้ว
มอบอำนาจ มอบอำนาจ
มอมนาจอ๋อ
มอบอำนาจ
อ๋ออ๋อดี
อันนี้ใบโอน
ดีดี
เผื่อเราเขียนผิดเขียนพลาดอะไรมันมีเยอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่ป๋าแกไม่เป็นไรแกไปขอได้ถ้ามีปัญหา ใช่ถ้าดับบอกป๋ายัง ดึงดับนะ เรียบร้อยเพราะว่าหัวหน้าสอนมาก่อน10 นาที
6 7
ฮะ ปีหน้าบ่
ปี อีก2 ปีเออได้ 6 7เออเออยัง
ครับ เพราะว่ารถพม่าเขาวิ่งเขาไม่เน้นตู้ เขาไม่เน้นสวย
อืม
ขอให้มัน <laughs> ถึงได้
อืม
พม่าแถวโคราชแถวอะไรเขาก็ไปซื้อรถผม
อืม
คันละแสนกว่าบาท110,000 120,000คันรถ เขาไม่เน้นตู้
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันไอ้อย่างซื้อ ไอ้อย่างราคาสูงสูงมันเหมือนเดิมอ่ะนะที่ไม่ใช่รับไอ้คนพวกเนี้ยนะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวนี้หาคนซื้อยาก
ใช
ไม่มีค่นใช้
ใช่ครับหายากนะ
นะทีนี้ไอ้เรามาซื้อมาวิ่งรับเขมรพม่าเนี่ย
ครับ
รายได้มันน้อย
อ่าใช่
มันก็ต้องซื้อรถอย่างนี้แหละ
ใช่
มันก็ต้องซื้อรถอย่างนี้แหละ
มันปรับปรุงมาเยอะใช่ไหม
เออ
เราซื้อมาวิ่งงานได้เลยอย่างเงี้ย
เออซื้อมาแล้ววิ่งงานได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับอ่า
ต้องการ
เพราะว่าที่นั่งก็เยอะ
โอ้ เมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยไปเอาจากชุมพรนะ
อ่า
แต่ว่า สภาพเขาปิ๊งเลย
ครับ
ปิ๊งเนี่ย
สูงไหม
วิ่งอยู่นู่นกัน ถูกกว่านี้ด้วย
เหรอ
ถูกกว่า
อ๋อ
ตอนแรกเขาก็บอก
รถสายเหรอ
รถเขาวิ่งรับนักเรียน
อ๋อ
เครื่องเบนซ์เต็มเต็มตัวเลยแต่เบนซ์รุ่นใหม่ด้วย
อ่า เบนซ์ห้าเบนซ์เบนซ์ตัวไอ้นั่นน่ะ
เบนซ์ ไอตัวดุมแตกแล้ว
อ๋อ
เบรกแห้งแล้ว
ชุมแถวภาคใต้เยอะเขาส่งมาผมไม่ไปเอามันไกล
พอไม่มีงานเนี่ย
อ่า
พอไม่มีงานโควิดมาเนี่ยนักเรียนก็หยุด เขาก็ ขายต้องการจะปรับปรุงรอรับนะ
ครับ
เนี่ยรถพัดลม แต่
<laughs>
ว่ามันเขาเลี่ยม
ครับ
ก็เราเดินทาง600กิโล
เมื่อคืนนี้ผม ล้าง3 ทุ่มถึงเสร็จ
พอล้าง
ผมล้างข้างในให้นั่นน่ะ
อ๋อ
ปกติมันรถจอดฝุ่นเต็มเลยจอดตั้งแต่น้ำเขาใช่ไหม
อืม
ผมก็ขึ้นไปเอาน้ำฉีดล้าง <laughs> มันข้างในดูไม่ได้เลย
อืมอืม
โอ้ยผมก็ว่าป๋าเขาโทรไปประมาณ4 โมงครึ่งโทรบอกผมว่าเตรียมรถไว้นะผมขึ้นไปล้าง ไป3 ทุ่มถึงเสร็จ เพราะว่าภายในมันโอ้สกปรกมันฝุ่นเยอะอยู่ล้างโรงงานเพราะว่ามันยังตอนนั้นมันยังไม่เพพื้น
อืม
อันนี้ แล้วมัน
เอาโอเค
ครับแต่ดูไกลๆมันก็สวยเนาะรถอันนี้เนาะ
เออดูไกลสวยดู
ดูในโทรศัพท์ยิ่งสวยเลย
เออดูตามรีวิวว่าสวย
<laughs> แล้วผมก็บอกอยู่ของผมคลิปผมบอกอยู่แต่มันพอดูใกล้ๆมันจะเป็น
มองเห็นโอ้โห
อะไร
ไอเรามองแล้วเราไม่เห็นหรอกลูกชายก็บอก
อ่า
เห็นสี่ล้อเลยไอ้สี่ซุ้มเลยก็บอก
อ่า ครับ
น่าจะ
แต่มันก็วิ่งได้ นี่วิ่งได้อยู่หรอกรถ โอเคหรอก
ก็เรามันก็ต้องเอาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้ว
วิ่งมาถึง
เดี๋ยวสตังค์ที่เหลือผม โอนได้
โอนได้ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องโอนนะ
โอนแล้วผมไม่ได้เอาไม่ค่อย <laughs> เงินสดขี้เกียจนับ
แล้วเขาบอกว่าให้มาดูของที่นี่คันหนึ่งอ่ะเขา
มันเยอะ อยู่ไหนฮะ
บอกว่า
อยู่บอกอยู่
เลยตรงนี้ไป5 กิโลจอดอยู่โรงงาน
อ๋อโรงงานไอโยน ข้างล่างซ้ายมืออยู่บนสะพานใช่ไหม
ไม่อยู่ เข้าทางเข้าวัด
อ๋อวัดอะไรนี่นะ
วัดที่มีซุ้มอยู่ปากทางอ่ะศึกษา
พระพิฆเนศนี่เหรอ
เลยไป
อ๋อเดี๋ยวไปดูก่อนก็ได้ครับเพราะมันยัง
พอดีเนี่ยผมจะต้องไปขับรถที่นั่นด้วย
มีเวลา อ๋อเดี๋ยวตามหลังไปเลย
เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องขับรถไปส่งคนงานด้วยกับไอ้คันนั้นอ่ะ
เอาคันนั้นเหรอ อ๋อได้ครับ
วิ่ง10 กว่ากิโลเนี่ย
อ๋
แล้วเดี๋ยวกลับมาจอดที่บ้านนี่
อ เดี๋ยวป่าไปกี่โมง
เนี่ยมันเลิก5
ก็
โมงอ่ะเดี๋ยวประมาณ
อ๋อเดี๋ยวก็ไปดูเลย
<laughs> เดี๋ยวไปดูเลยเอางั้นเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้จบก่อน
ไป ครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยว
ตัวนี้เห็นแล้ว
ไปดูป๋าแกจะขายอีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าครับเนี่ยก็ ปิดนะครับของธนาวุฒิครับมาที่วังน้ำเปรี้ยวครับ ฉะเชิงเทราครับฉะเชิงเทรา <laughs> เนี่ย มาวิ่งงานครับราคาไม่เยอะมันเอารถสวยๆมาวิ่งมันก็ ค่าปรับปรุงมันก็สูงนะครับแต่ตัวนี้มันก็ยังโอเคสภาพมันก็พอได้ครับวิ่งมานะฮะก็ โอเคนะครับเพราะว่ากระจกอะไรมันก็ โอเคอยู่ พวกระบบไฟระบบอะไรก็โอเคนะฮะ รถแกมีหลายคัน เนี่ยเมื่อคืนนี่โอ้โหล้างถึง3 ทุ่ม อันนี้ เพราะว่าภายในโอ้โหพวกฝุ่นพวกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับพวกนี้น่ะ ผมก็มาทำความสะอาดเช็ด <laughs> เนี่ย โอ้โห เปิดอะไรไปเดี๋ยวไปดูคันนั้นครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูคันนั้น ว่าจะได้กันไหมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อ
ประตูคนขับเปิดได้ไหม
คิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ นะฮะเป็นคันแรกครับคันนี้นะฮะ ไปครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ